โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเกมอะไรไม่รู้ไปดูชื่อเกมกันเอาเองนะครับ ที่ลงท้ายด้วยคำว่านินจานะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเล่นสมัยตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะครับ ตอนผมอยู่ประถมเลยนะครับ ก็คือเกมนี้มันจะอยู่ในไอเอ้ยแท็บเล็ตใช่ป่ะในแท็บเล็ตก็โทรศัพท์สมัยก่อนนะครับ ที่มันแบบเป็นรุ่นแรก ๆ แล้วมันจะมีเกมนี้โหลดมาไว้ในเครื่องเลยนะครับ คือผมชอบไปแย่งแม่เล่นโทรศัพท์นะครับ เล่นโทรศัพท์เพราะอะไรนี่ครับ เพราะเกมนี้เลยครับ อันนี้ผมขอเล่นเกมแบบสบายๆที่แบบไม่ซีเรียสไม่มีอาการยิงกันแบบทำให้เราหัวร้อนประการใดนะครับ ผมก็คือจะมาเล่นเกมแบบสนุกสนานกันบ้างนะครับ ในสมัยเด็กๆเลย คือย้อนวัยสมัยตอนผมเด็กๆเลยนะครับ เกมเนี้ยคือเกมฟันผลไม้นะครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่มั้งใครที่ไม่เคยเล่นก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าเคยเล่นหรือเปล่าหรือไม่เคยเล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมกันเลย มาลุย let's go มันจับเวลาหนึ่งนาทีนี่ครับ แล้วก็ฟันผลไม้ไปเรื่อย ให้แต้มเราเยอะแค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> ก็คือห้ามโดนระเบิดเห็นไหมพอโดนระเบิดปุ๊บ มันจะลบทีละสิบทีละสิบนะครับ คือก็ห้ามโดนระเบิดอะเอาง่ายๆเลย แล้วก็ฟันไปสบายๆ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะตอนนี้ว้าผลไม้นี่โคตรน่าเสียดายเลย ถ้าเป็นชีวิตจริงคือแบบว่าว่ามากินได้เลยนะเนี่ย <laughs> เยอะขนาดเนี้ย อุ้ยอุ้ยมันปลารัวๆขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยจะรีบปลาไปไหนเหรอครับ อุ้ยปลารัวเกินทำไมต้องรัวอะไรขนาดนี้วะนี่ คิดว่าผมเป็นนินจานารูโตะเหรอวะ ที่จะฟันทันขนาดนั้นดูสิ ขนาดเขาปาช้าๆกูยังฟันไม่ทันทุกผลไม้เลยอะที่เขาปาขึ้นมาครับ แล้วปารัวๆเหมือนเมื่อกี้ผมจะทันได้ไงเล่า ใช่ไหม <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็ตั้งใจฟันบางคนเขาแบบว่า ฟันโดยที่ไม่สนใจระเบิดเลย <coughs> มันจะมีแบบว่าเห็นไหมมีแบบว่าพอทำเป็นโยนขึ้นมาปุ๊บ แล้วระเบิดมันจะตามมา แต่เราไม่ทันตั้งใจโดนระเบิดนะครับ เราฟันไปโดนระเบิดอย่างเงี้ย คะแนนเราก็จะลดนะครับโอ้ตอนแรกคะแนนรวมเราตั้งร้อยยี่สิบห้าเลยอะครับ เวอร์เกิน จะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเย้เลเวลสามแล้วว่ะ ต่อไปเราได้แหละ ได้สตรอเบอรี่ คือผลไม้สตรอเบอรี่จะมาเพิ่มในด่านนี้ใช่ไหมโอเค คือปลดล็อกแต่ละผลไม้ผลไม้ไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเคครับอ่ะ เราจะเล่นสักห้าตาละกันนะครับ คลิปเนี้ย ก็คือตานี้ตาที่สองเด้อ ตาเมื่อกี้เราได้ตั้งร้อยยี่สิบห้าคะแนน แล้วมาดูกันซิว่าตานี้เราจะได้กี่คะแนน เฮ้ย มันบวก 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 มันคูณสอง มันคูณสอง รีบขึ้นมา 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 ที่เวลาอยากให้ขึ้นมันไม่ขึ้นมาวะ ที่เวลามันไม่อยากให้ขึ้นเร็วๆ มันมากันจังเลยอะ ดูสิ คะแนนเราก็บวกโคตรน้อยเลยอะครับ ไม่รู้จะบวกน้อยไปไหนเหรอเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ถึงสองร้อยเลยอะคะแนนเราอะ ตอนนี้เราก็ฟันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตฟันผลไม้ไปเรื่อยระเบิดอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ เดี๋ยวมันลบคะแนนค่าออก <laughs> มาแล้ว ตอนนี้รัวๆเลยจ้า เฮ้ย ได้พลังอืดมาแล้ว ผลไม้ที่มันทำให้แช่แข็งเหมือน มันจะทำให้การโยนผลไม้ช้าลงนะครับ เราจะได้ฟันอย่างง่ายดายขึ้นนะครับ ดีนะเมื่อกี้ระเบิดพุ่งขึ้นมาอันนึงอะแต่เราฟันไม่โดน คือไม่ได้จะหลบแหละ แต่มันฟันไม่โดนเองก็ถือว่าโชคดีไปหน่อย และตอนนี้กูก็ฟันผลไม้ไม่โดนเลย โอเค ดอกสุดท้ายโดนสักทีนะครับ ดูซิว่าเราฟันดอกสุดท้ายโดน มันจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ เมื่อกี้ได้ร้อยยี่สิบห้าคะแนนใช่ไหม ตอนนี้เรามาดูกันสิว่าคะแนนรวมเราจะได้สักเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห ห้าสิบห้าเองอะจากร้อยกว่าคิดเอา ลดไปตั้งเกือบหกสิบเลยมั้ง เผลอๆถึงหกสิบคะแนนด้วย โอ้โห จบกันเลยตาที่สองเราทำไมแย่กว่าเดิมวะเนี่ย ไป เข้าสู่ตาที่สามกันเลย เพื่อไม่เสียเวลา ตาที่สองอย่างแย่เลยอะครับ ตาแรกก็บวกห้าเลยเหรอ อุ้ย บวกห้าอีกแล้ว สตรอเบอรี่เรามารัวๆเลยครับ จังหวะนี้ สตรอเบอรี่ ลิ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  <laughs> เมื่อกี้โดนระเบิดไป เราไปสิบนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราต้องตั้งใจฟันผลไม้เพื่อให้บวกได้เยอะๆนะครับ จะได้ไม่ต้อง โดนเวลาโดนระเบิดจะได้ไม่ต้องลดมากมายก่ายกองนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียดายอ่ะ เอาง่ายๆเลย เพราะมันลบแค่สิบใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเราฟันเยอะๆ เราจะได้บวกเยอะๆไปเรื่อยๆนะครับ ไป ฟันผลไม้รัวๆเลยตอนนี้คะแนนคูณสองด้วย เห็นไหมพอเวลาคะแนนคูณสองทีไร ไอ้ผลไม้มันจะขึ้นมาช้ากว่าปกติเลย ดูสิ พอเวลาคะแนนคูณสองหายปุ๊บ มาอย่างไว เหมือนไม่เป็นใจเลยครับ พวกผลไม้พวกเนี้ย โอเค แช่แข็งให้เราแล้ว บอกเลยว่าชอบจัดเลยช้าๆอย่างเงี้ย คือมันฟันง่ายอ่ะ ยิ่งช้ายิ่งดี เพราะมันฟันง่ายดูสิ ถ้ามันเป็นปกติคือกูฟันไม่โดนนะ <laughs> อ่า ตอนที่สามเราฟันผลไม้ดอกสุดท้ายโดน โอ้ มันบวกแค่หนึ่งเองเหรอเนี่ย ทำไมมันบวกน้อยจังล่ะครับ คะแนนรวมเราได้เท่าไหร่ อุ้ย ดีกว่าตาที่สองแต่แย่กว่าตาที่หนึ่ง คือดูทรงแล้วทั้งห้าตาเพื่อๆตาที่หนึ่งเราดีสุดแล้วมั้งเนี่ย มา ตาที่สี่คือรอบสุดท้ายของเรานะครับผม ตาที่สี่ของเรา ไป let's go เข้าสู่ตาที่สี่เลย ขออนุญาตไปตาที่สี่เลยแล้วกันมัน มีผลไม้อะไรเพิ่มมาไหมนะ ไป ตอนนี้ตาที่สามหรือตาที่สี่วะ ตาที่สี่มั้งนะ น่าจะใช่นะครับผม ฟันไปเรื่อยๆแล้วกัน ฟันยาวๆจ้า ลุยๆๆเมื่อกี้ โอ้ โอ้ย โดนระเบิดรัวๆเลยอ่ะ โอ้ มีตานี้ตาเดียวมั้งที่เราโดนระเบิดแบบเวอร์เกินเลยอะครับ ไม่มีตาไหนที่เราโดนระเบิดเยอะขนาดตานี้เลยอะ ไม่เป็นไรครับ ผลไม้มารัวๆแบบนี้โคตรชอบเลยอะ เราฟันรัวๆเลยละกัน อุ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว คือนั้นนี้ผมโดนระเบิดไปสามสี่ตาได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้นั่นไง ระเบิดที่ห้า เราไปตั้งห้าสิบ คิดเอาถ้าคะแนนไม่ลบห้าสิบนะป่านนี้ผมได้สองร้อยคะแนนกว่าไปแล้วอ่ะ โอ้แต่มันลบห้าสิบเลยอ่ะ คือแบบเรารีบร้อนด้วยในการฟันนั่นแหละ เราจึงแบบว่า โดนลบไปตั้งห้าสิบคะแนน โอเคมันแช่แข็งให้แล้ว แช่แข็งให้แล้วก็แช่แข็งแบบนี้ก็เสร็จผมสิครับ อย่าเพิ่งเลิกแช่แข็งนะ ขอละกันว่าอย่าเพิ่งเลิกแช่แข็งเราจะได้ ฟันดอกสุดท้ายอย่างนี้ได้ไง ปะ โอ้ มันให้ดีใจแค่ตาแรกว่ะ ที่คะแนนเราได้ตั้งร้อยกว่า อุ้ย ตาที่สี่โอ้ย ตาที่สี่ถือว่าโชคดีอยู่เนี่ยคะแนนเริ่มกลับมาแล้วว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
คือแบบตาที่สองเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้าใช่ป่ะ ตาที่สาม แปดสิบ ตาที่สี่ เก้าสิบห้ามา แล้วเราจะมาชมตาที่ห้าดูหน่อยละกันว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ Let's go ตาที่ห้าของเรานะครับผม ผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่ามีตาที่หกด้วย ตอนแรกผมบอกผมขอเล่นแค่ห้าตาใช่ไหม แต่ผมว่าถ้า ติดลมไปแล้วผมขอเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มันก็ไม่มีอะไรมากเกมเนี้ย ผมแค่อยากย้อนวัยคือแบบอยากมาเล่นเกมสมัยเด็กๆมากนะที่ผมเคยเล่นนะครับผม อ่ะ ก็ฟันผลไม้รัวๆเลยอะคิดเอา ไปแค่สามสิบวิคะแนนเกือบสองร้อยเลยตอนนี้สองร้อยแล้วด้วย คะแนนโคตรเยอะ ระเบิดอย่าขึ้นมานะจ๊ะ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยระเบิดขึ้นมาแล้วอ่ะ มันจะขึ้นมาไวเกิน ขึ้นมาไวอะไรขนาดนั้น โอ้โดนลบตั้งยี่สิบ โอเค คูณสองคูณสองอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะคูณสองรีบขึ้นมาสิ จังหวะที่ผมอยากให้พวกคุณปา ไอ้นี่ผลไม้ขึ้นมาเร็วๆ พวกคุณไม่รีบให้ผมอ่ะดูสิ แล้วอย่างนี้จะมารีบให้ผมเฉยเลยอ่ะ พอคูณสองหายไป โอเค นั่นไง มันหลงให้เราดีใจว่ะ บวกสองแค่ตาเดียวที่เหลือบวกหนึ่งหมดเลย ไม่เป็นไร <laughs> มาดูกันสิ ตานี้เราจะดีกว่าจากตาที่สี่ของเราไหม ตาที่แล้วตาที่สี่หรือตาที่สามวะ โอ้คะแนนเท่ากันนะ ผมก็ไม่จำไม่ได้นะ ขอเล่นอีกสักตาหน่อยละกัน <laughs> จำไม่ได้ว่าว่าตาที่แล้วตาที่สามหรือตาที่สี่นะ แต่ขอเล่นสักตาละกันนะครับ มา ฟันรัวๆครับจังหวะนี้ ได้เลมอนมาแล้วด้วย โอ้โห แล้วออกมาข้างๆเร็วขนาดนี้บอกเลยแป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งนี้ก็ คะแนนถึงร้อยอย่างโดยไม่ต้องสงสัยเลยครับผม ไปฟันรัวๆอุ้ย ได้แช่แข็งมาด้วย อุ้ย คะแนนแบบ สองร้อยกว่าแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะ คะแนนจะไวอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ตอนสุดท้ายคะแนนมันไวแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับเราไปหน่อยละกันนะครับผม ก็คือผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายละกัน ผมไม่รู้ว่าตานี้ตาที่เท่าไหร่นะ แต่ขอเล่นหน่อยละกัน <laughs> คือแบบเล่นไปเล่นมาลืมนับว่า เล่นไปกี่ตาแล้ว ไม่รู้ว่าตานี้ตาที่หกหรือตาที่ห้าก็เล่นไปแล้วก็ช่างมันเถอะนะ คือตอนนี้เล่นไปแล้วอะ อ่ะ ฟันไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ย คือแบบตอนนี้การฟันผลไม้ผมถึงสามร้อยห้าสิบครั้งเลยอะแบบ ไม่มีตาไหนถึงเลยนะ ส่วนมากจะประมาณร้อยกว่าถึงสองร้อยนิดๆนะครับ เล่นที่ผ่านมามีตานี้ตาเดียวที่แบบ สามร้อยการฟันอะแล้วมาดูซิคะแนนเท่าไหร่ โอ้ ฟันผลไม้อย่างเยอะแต่คะแนนโคตรน้อย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> คะแนนตั้งสี่ร้อยยี่สิบแปดโอ้โห แต่แม่ง คะแนนรวมแบบ โคตรน้อยเลยอ่ะ ไม่น่าฟันเยอะเลยอะคะแนนรวมเราถึงน้อยอะครับ